สรุปโหนกระแสง่ายๆ ตามสไตล์ของต่ายใน 10 นาที คลิปนี้เป็นเทปประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ก่อนที่จะไปฟังสรุปกันแต่ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยุ้ยด้วยนะคะ กับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันในที่สุดครูกะปิของเราก็ไม่ไหวเข้าจริงๆ หลังจากที่เมื่อวานนี้ จัดรายการทั้งๆที่ปวดหัวเอามากๆ ต้องกินยาแก้ปวดไปถึง 3 เม็ด วันนี้พิธีกรดำเนินรายการจึงเป็นคุณปุ้ยรสริน ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณปุ้ยนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าติดๆขัดๆ แต่เข้าใจแหละว่านานๆมาที แล้วรายการใหญ่ขนาดนี้แรงกดดันมันเยอะ แต่ก็นั่นแหละก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่ทำให้ปวดขมับพอสมควร เอาเป็นว่ามาสรุปเรื่องราวที่ไต่จับความได้ก็แล้วกันนะคะ คุณยุ้ยเป็นหญิงยอดกตัญญูคนหนึ่ง มีแฟนชื่อว่าคุณมอส ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ความเป็นอยู่ก็ธรรมดาธรรมดา มีกินบ้าง ไม่มีบ้าง กระทั่งครั้งหนึ่ง คุณยุ้ยมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายครีม แล้วก็ได้พบหนทางการเป็นนายหน้า TikTok จึงเข้ามาจับจุดนี้ และเธอทำได้ดีมากๆ กระทั่งทำให้เธอมีค่าคอมมิชชั่นในแต่ละเดือนหลักแสนขึ้นไป บางเดือนเกือบแตะหลักล้าน คลิปของเธอจะเป็นคลิปที่แจกความสดใส คุณยุ้ยจะยิ้มตลอด และพูดเก่งมากๆ น่ารักมากๆด้วย ด้วยความมานะพยายามของสองสามีภรรยา ในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถปลดหนี้ที่มีทั้งหมดได้ และมีกินมีใช้สร้างบ้านหลังใหญ่โต จากนั้นคุณยุ้ยได้บอกให้คุณแม่ออกจากงาน ซึ่งตอนนั้นคุณแม่เป็นสาวโรงงาน คุณยุ้ยบอกว่าตนหาเลี้ยงแม่ได้ และพูดคุยกับสามีเตรียมการกันเป็นอย่างดี ที่จะส่งเสียให้บุตรเรียนโรงเรียนดีๆ ซึ่งตอนนี้บุตรของคุณยุ้ยอายุเพียง 4 ขวบเท่านั้น จุดเริ่มต้นแห่งความเลวร้ายเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม คุณยุ้ยมีอาการไข้สูง และบวมตรงบริเวณคอทั้งสองข้าง จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี ครั้งนั้นหมอวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่คออักเสบ จึงให้ยาแก้อักเสบไปกับคุณยุ้ย แล้วให้แอดมิดดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล ต่อมาในวันที่ 4 คุณยุ้ยเริ่มมีอาการคันตามเนื้อตามตัว และมีความรู้สึกเจ็บแปลบๆตามผิวหนังเหมือนถูกไฟช็อต จึงได้ให้สามีไปแจ้งยังพยาบาล ต่อมาพยาบาลได้มาฉีดยาชนิดหนึ่งให้เพื่อระงับอาการคัน คาดว่าน่าจะเป็นการฉีดยาเข้าไปในกระปุกน้ำเกลือ ตัวยาทำงานได้เป็นอย่างดีทำให้คุณยุ้ยเริ่มมีความรู้สึกหายคันไปบ้าง แต่แล้วมัจจุราชตัวร้ายก็มาในค่ำคืนนั้น ช่วงใกล้จะเช้าตรู่เวลาประมาณตี 4คุณยุ้ยเริ่มมีอาการปวดท้องอย่างหนัก เป็นอาการปวดบิดคล้ายอยากจะถ่ายแต่ถ่ายไม่ออก เธอได้แต่ตัวขดตัวงอรอคุณหมอ ซึ่งสามีของคุณยุ้ยก็ได้ไปตามคุณหมอแล้ว โดยพยาบาลได้แจ้งกับคุณยุ้ยว่า ให้รอหมอเข้ามาตอนประมาณ 7 โมงกว่าๆ แต่คุณยุ้ยเริ่มจะไม่ไหว จึงได้แบกเอาสังขารของตัวเองออกมาโวยวายที่หน้าวอร์ดพยาบาล กระทั่งได้พบได้พูดคุยกับคุณหมอ ซึ่งไม่ใช่หมอเจ้าของไข้ และไม่ใช่หมอประจำโรงพยาบาล แต่เป็นหมอจ้างที่ให้มาเข้าเวรกลางคืน คุณยุ้ยแจ้งกับหมอไปว่า สงสัยว่าตนจะแพ้ยา แต่หมอกลับตอบเธอไปว่า คุณคิดไปเอง วิตกกังวลไปเองหรือเปล่า ให้จดจำไว้เพียงแต่ว่าเรามารักษาอาการป่วยเนื่องจากอะไร ตอนนั้นคุณยุ้ยกลับไปถึงห้องอาการก็ไม่ดีขึ้นเลยสุดท้าย คุณยุ้ยจึงยื่นเจตจำนงกับพยาบาลว่าให้หยุดยาที่ให้กับตน จนทำให้ตนเกิดอาการปวดท้องแบบนี้ พร้อมกันนั้นก็ปรึกษากับคุณแม่และสามีว่าจะย้ายโรงพยาบาล และได้ทำการย้ายโรงพยาบาลในเช้าวันที่ 5 ธันวาคม ไปยังโรงพยาบาลรัฐประจำจังหวัด เมื่อไปถึงทางโรงพยาบาลรู้ว่าคุณยุ้ยมีอาการอักเสบ จึงยังให้ยาเดิม เป็นยาเดียวกันกับโรงพยาบาลแรก แต่เมื่อได้รับทราบจากคนไข้ว่าตนอาจจะแพ้ยาได้ ทางโรงพยาบาลจึงมีการตรวจสอบ และได้ขอข้อมูลยาไปยังโรงพยาบาลแรก จนกระทั่งสามารถยืนยันได้ว่าคุณยุ้ยแพ้ยาจริงๆ และอาการค่อนข้างหนักด้วย คุณหมอโรงพยาบาลที่ 2 พยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยคุณยุ้ย หนึ่งในนั้นก็คือการช่วยด้วยการให้ยาสเตียรอยด์ในจังหวะที่ได้รับยาสเตียรอยด์คุณยุ้ยอาการดีขึ้น แต่พอผ่านไป 14 วัน สเตียรอยด์ใช้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากว่าถ้ายังดื้อด้านใช้ต่อไป อาจจะก่อให้เกิดปัญหาโรคแทรกซ้อนโรคอื่นเพิ่มขึ้นมาได้ คุณหมอจึงให้หยุดยานี้ แล้วอาการคุณยุ้ยก็เริ่มทรุดอีกครั้ง ตอนนั้นคุณยุ้ยหายใจได้ไม่ทั่วปอด เวลาหายใจลึกๆไปแล้วจะรู้สึกเหมือนมีเข็มแหลมๆทิ่มแทงไปที่หน้าอกของตน ทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้ไปเข้ารับการรักษาจากคุณหมอเฉพาะทาง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้คุณยุ้ยได้ย้ายโรงพยาบาลเป็นครั้งที่ 3 ไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม คุณยุ้ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมจนถึงวันที่ 19 มกราคม โดยมารักษาอาการเฉพาะทางด้านปอด มีการใส่เครื่องช่วยหายใจ เครื่องพยุงปอดและหัวใจ แต่อาการของคุณยุ้ยก็ทรุดลงไปเรื่อยๆ ต่อมาจึงได้ย้ายโรงพยาบาลไปยังโรงพยาบาลที่ 4 เป็นโรงพยาบาลรัฐ ช่วงนั้นคุณยุ้ยมีอาการปอดติดเชื้อ ไตวาย จำเป็นต้องฟอกไตตลอด 24 ชั่วโมง และใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา กระทั่งวันที่ 26 กุมภาพันธ์ คุณยุ้ยก็จากทุกคนไป หลังจากที่เธอจากไปก็จะมีข่าวบางข่าวออกมาว่า นี่แหละคือผลแห่งการทำงานหนัก จนไม่ได้ดูแลตัวเอง กระทั่งบางคนถึงขนาดวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอใช้ยาผิวขาวอะไรประมาณนี้ บางคนก็บอกว่าเธอแพ้ภูมิตัวเอง แต่ทางบ้านคือคุณแม่รู้ดีว่าเรื่องมันเกิดเพราะคุณยุ้ยแพ้ยา ในวันที่คุณยุ้ยขอย้ายโรงพยาบาล คุณยุ้ยยังถึงขนาดบอกกับคุณแม่และสามีว่า อยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่ต่อไปตายแน่ๆ นั่นจึงทำให้ตอนที่ไปโรงพยาบาลที่ 2 แม่ก็ยื่นเรื่องไปยังโรงพยาบาลแรก เพื่อจะขอคำอธิบายและขอความรับผิดชอบ โรงพยาบาลแรกได้แจ้งกับคุณแม่ว่ากำลังเอาเรื่องเข้าสู่แพทยสภา ให้รอการสอบสวนจากแพทยสภา ซึ่งทางคุณแม่ก็รอมาตั้งแต่ตอนคุณยุ้ยป่วยใหม่ๆ จนกระทั่งคุณยุ้ยจากไปก็ 2 เดือนแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ จึงอยากที่จะร้องเรียนมายังสื่อให้ช่วยในเรื่องนี้ด้วย วันนี้ในรายการดร.ธนกฤตได้แนะนำให้คุณแม่และสามีนำคุณยุ้ยไปผ่าชันสูตร เพื่อจะได้รู้ว่าสาเหตุของการจากไปของคุณยุ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ทางคุณแม่ก็ได้แจ้งไปว่าได้มีการกำหนดการฌาปนกิจเอาไว้แล้วในวันพรุ่งนี้ ยังไงซะก็ต้องไปคุยกันอีกที ในขณะที่ผู้เป็นสามีก็คงไม่อยากเห็นใครมากระทำย่ำยีกับภรรยาของตน คงจะทนเห็นภรรยาของตนถูกกรีดถูกเฉือนไม่ได้ จึงแจ้งไปว่าไม่ผ่าได้ไหม ยุ้ยเขาทรมานมาเยอะแล้ว ตอนนี้เขาไปสวรรค์แล้ว ก็อยากให้เขาจากไปด้วยดี แต่ในจุดนี้ผู้ร่วมรายการที่เป็นนักวิชาการทั้งหลาย หรือพวกคุณหมอและทนาย ก็ให้เหตุผลว่า ถ้ามีการผ่าชันสูตรจะดีกว่า หากเราต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมทางกฎหมาย เราจะต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ให้ครบทุกอย่าง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ต่อจากนี้ก็คงต้องรอดูว่าคุณแม่กับสามีของคุณยุ้ยจะตัดสินใจกันอย่างไร นี่แหละคืออุทาหรณ์หนึ่ง ชีวิตคนเราไม่รู้จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้วันตายของตัวเอง วันนี้เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดจะดีกว่า ยิ้มให้เยอะๆ จะดีกว่า เอาค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาคุยกัน ใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ขอกันมาได้ แล้วต่ายจะลองไปดูแล้วมาเล่าให้ฟังแบบนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วย คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แต่ขอบอกว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ช่วยสร้าง engagement ดีๆ ให้กับต่าย ขอบคุณมากจริงๆ ค่ะ